เมื่ออาซีดาฮากาเอาชนะบัลโซเลได้ อย่างที่ทุกคนรู้กันดีว่าอาซีดาฮากาบัดดี้ของกาอินเคียวยะได้แพ้แพ้กับบัลโซเลในตอนสุดท้ายของภาคทริปเปิลดีแถมตอนนั้นอาซีก็ยังโดนพี่เคียวยะของเราโดยพลังไปสร้างเป็นร่าง transform สุดเบี้ยวแตก แล้วก็ดันไปโชว์แพ้ใส่เขาอีก แล้วหลังจากนั้นก็อย่างที่เราเห็นกันในอนิเมะว่าอาซีดาฮากาก็จะยุติการเป็นบัดดี้กับเคียวยะลงถูกไหมครับ แต่มันจะเกิดอะไรขึ้นกันล่ะ ถ้าหากผู้ชนะใน fight นั้นไม่ใช่กาโอ แต่เป็นเคียวยะแทน ผลที่ได้รับจากการที่เจ้าตัวหลายหน้าเป็นฝ่ายที่เอาชนะบอโซเลได้นั่นก็คือโลกที่เปลี่ยนไปจากความสำเร็จของแผนการ Triple D ของเคียวยะนั่นเอง รวมถึงอาซีดาฮากาก็จะได้รับร่างพัฒนาร่างใหม่นั่นก็คือจอมมังกรมาแห่งแสงทมิฬอาซีดาฮากาอิฟซึ่งคินคิดว่าคงจะแข็งแกร่งกว่าอาซีดาฮากาไดวาที่เป็นร่างก่อนหน้านี้อย่างแน่นอน นอกจากนี้ก็ยังมีร่างสุดเท่ร่างใหม่ของเคียวยะอย่างเทพมังกรมาแห่งแสงทมิฬกายแอนอิฟซึ่งเดาว่าก็น่าจะได้จากการเอาพลังของอาซีดาฮากามาแปลงร่างอีกนั่นแหละ ดูพี่แกจิตใจอยู่นะเนี่ย แต่ถึงแม้จะมีร่างใหม่ที่โคตรจะเท่ อุดมการณ์ของพี่แกก็ยังคงเหมือนเดิม นั่นก็คือการสร้างโลกที่ทุกชีวิตอยู่ร่วมกันได้แบบไม่แบ่งแยกนั่นเอง ฟังดูดีมีเหตุผลน่าเชื่อถือใช่ไหมครับ แต่ถ้าทุกคนจำได้เนี่ยในตอนจบทริปดีแกก็แค่อยากจะสร้าง flag ที่ผสมในทุก world แค่นั้นแหละ
ที่ฉันอยากสร้างจริง ๆ มันไม่ใช่ดราก้อนไรหรอกแต่เป็น flag ที่ fighter ทุกคน จะใช้การ์ดทุกใบจากทุก world ได้อย่างอิสระ
และนี่ก็คือผลที่เกิดขึ้น